สวัสดีนักเรียนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับครูศิริโชคนะครับ กับกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์นะครับ วิชาคณิตศาสตร์ของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ครับ โรงเรียนวัดโพงามของเรานะครับ ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กันที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 นะครับ ซึ่งนักเรียนบางคนอาจจะสงสัยทำไมเราข้ามหน่วยการเรียนรู้ไปไวจังเลยนะครับ ก็บางอย่างนะครับ ครูก็ได้ตัดเนื้อหาออกไปบ้างนะครับ เพราะว่า มันจะยากไปสำหรับนักเรียนนะครับ แต่ถ้านักเรียนคนไหนนะครับ ที่สงสัยอยากเรียนรู้เพิ่มนะครับ ในหน่วยการเรียนรู้เก่านะครับ ก็ให้นักเรียนนะครับ ทักมาถามครูได้เลยนะครับ ครูยินดีให้คำปรึกษานะครับ เดี๋ยวครูจะสอนเพิ่มไปได้นะครับ ก็ทักมาถามได้เลยนะครับ ในกลุ่มไลน์ของเราครับ อ่ะครับ วันนี้เราก็จะเรียนเรื่องการหารนะครับ ซึ่งการหารนะครับ เราเคยเรียนมาหรือยังครับ เราเคยเรียนมาแล้วนะครับ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ของเรานะครับ ซึ่งวันนี้ครับเราก็จะเรียนนะครับ ที่มันจะอาจจะยากขึ้นไปนะครับ แต่ว่าวันนี้ก็จะเป็นเนื้อหาที่ง่ายครับ เพื่อนักเรียนนะครับ ได้ทบทวนความรู้เดิมก่อนนะครับ การหารคืออะไรครับ การหารคือการนะครับ แบ่งนะครับ ของนะครับ ออกจาก กองกองหนึ่งนะครับ ซึ่งจะเป็นอะไรก็ได้ในกองกองนี้จะเป็นเงินเป็นของเป็นอะไรได้หมดเลยครับ ซึ่งเราจะแบ่งมันออกไป เป็นชุดหรือเป็นกองหรือเป็นอะไรเป็นกลุ่มนะครับ กลุ่มละเท่าเท่ากันเท่านั้นนะครับ ต้องแบ่งออกไปและกลุ่มละเท่ากันนะครับ เราถึงจะเรียกมันว่าการหารนะครับ แต่ถ้าเราแบ่งออกไปแล้วมันไม่เท่ากันนะครับ มันไม่ใช่การหารแน่นอนครับนักเรียนครับ ครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เรามาดูตรงนี้ เห็นไหมครับ ในหัวข้อของครูคือการหาร ที่ตัวตั้งมี3หลัก ตัวหารมี1หลักครับ เอาง่ายๆก่อนเลยนะครับ ซึ่งเราจะเรียนทั้งการหารลงตัวและไม่ลงตัวการหารลงตัวเป็นอย่างไรนะครับ ก็คือหารแล้วไม่เหลือเศษนะครับ ลงตัวคือหารแล้ว พอดีเลยไม่เหลือส่วนเกินครับ แต่ถ้าหารไม่ลงตัวเนี่ยคือหารแล้วจะเหลือเศษหรือว่าส่วนเกินอยู่นะครับ ซึ่งเราจะเรียกว่าไม่ลงตัวนะครับแต่วันนี้เราก็จะเรียนทั้งหมด2แบบแหละครับนะ การหารลงตัวนะครับเอามาดูครับ โจทย์ของครูครับ คุณลุงมีเงิน545 บาทเห็นไหมครับ แบ่งให้หลาน5คนคนละเท่าเท่ากัน หลานแต่ละคนจะได้รับเงินคนละกี่บาทเห็นไหมครับ คุณลุงเนี่ยมีเงินอยู่ก้อน แบ่งให้หลาน5คนเห็นไหมครับ5คนคนละทำไมครับเท่าเท่ากันเห็นไหมครับ นักเรียนเห็นคำพูดที่ว่าเท่าเท่ากันไหมครับ นี่แหละครับ เพราะฉะนั้นมันคือการหารนั่นเองครับคือการแบ่งของออกไปนะครับเป็นกลุ่มกลุ่มละเท่าเท่ากันนะครับซึ่ง เราก็รู้แล้วเพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาเงินของลุงที่มี ไปหารด้วย5เพราะว่าแบ่งให้5คน เราก็จะได้ จำนวนแต่ละกองและ ใน5กองเนี่ย5คนก็จะได้5กองใช่ไหมจะได้คำตอบแล้วว่ากองละคนละกี่บาทแค่นี้เองครับนักเรียนก็ต้องตั้งประโยคสัญลักษณ์โดยการเอาจำนวนที่มีทั้งหมดไปหารด้วยจำนวนคนนะครับ ในข้อนี้เป็นจำนวนคนก็คือจำนวนคนถ้าข้ออื่นอาจจะไม่ใช่จำนวนคนก็เหมือนกันครับไปตั้งหารเหมือนกันนะอ่ะ นักเรียนก็ไปตั้งหารเลยครับ เขียนประโยคสัญลักษณ์กันเลย545หารด้วย5เห็นไหมครับเท่ากับสี่เหลี่ยม ซึ่งการหารจะมีทั้งหมด2แบบที่เราจะเรียนวันนี้นะครับเพราะเราอยู่ป .4 แล้วนะเราต้องเรียนทั้งหมด2แบบนะครับก็คือการตั้งหารยาวและการตั้งหารสั้นนะครับหารยาวก็ไม่หารจะอยู่ด้านบนของตัวเลขส่วนหารสั้นจะอยู่ด้านล่างของตัวเลขนะครับวิธีที่1ครับการตั้งหารยาวนะครับก็คือเขียนในรูปที่เราคุ้นเคยกันเลยครับเอา545ตั้งแล้วครับใส่เครื่องหมายหารแล้วเลขที่ไปหารครับ หารด้วย5เพราะนั้นการหารจากหลังไปหน้าหรือหน้าไปหลังครับ ก็คือการหารจากด้านหน้าไปด้านหลังนะครับซึ่งไม่เหมือนการคูณนะการคูณจะคูณจากหลังมาหน้าการหารจะหารจากหน้าไปหลังเพราะว่าหารแล้วค่ามันลดลงครับเราจะต้องไล่จากหน้าไปแต่การคูณค่าเพิ่มขึ้นเลยต้องคูณจากด้านหลังมานะครับครับเราหารนะครับเราก็ต้องหารไล่ตั้งแต่ตัวแรกเลยครับ นักเรียนก็ต้องหารตัวแรกก่อนครับ5หาร5ได้ไหมครับ5อะไรได้5มีไหม5 1 5ได้แล้วครับตัวแรก5 1 5นะครับ ได้แล้ว5 1 5ลบกันเหลือ0พอลบเสร็จจำได้ไหมครับ หาผลหารเสร็จปุ๊บลบแล้วดีครับเครื่องหมายที่ครูเคยสอนไว้นะลบแล้วลากนะครับลบแล้วลากลบแล้วลากอะไรพอเราลบแล้วนะครับเราก็จะลากตัวต่อไปลงมาก็คือลบแล้วลากนะครับ ลากจำนวนต่อไปลงมานะครับลบ5ลบ5เหลือ0ลบเสร็จแล้วก็ลาก4ลงมาคือดึง4ลงมาครับก็จะหารตัวต่อไปนะครับ อ่ะครับต่อไปก็หาร4 5หาร4ได้ไหม5 1 5ก็เกินแล้วเพราะฉะนั้นไม่มีเลยถ้าไม่มีอย่างนี้ จะเป็นตัวเลขอะไรครับตรงนี้ก็จะเป็น0นะครับเพราะว่ามัน5ไม่สามารถ คูณอะไรได้นอกจาก0และที่จะใกล้เคียง4ที่สุดนะครับเพราะนั้น5คูณ0ก็จะได้อะไรครับนักเรียน5คูณ0ก็ได้ 0นั่นเองครับพอ5คูณ0ได้0พอได้คำตอบจากหารแล้วก็เอามาลบกันลบแล้วลากเราก็ลบก่อนครับ4ลบ0เหลือ4ลากอะไรลากจำนวนถัดไปลงมาครับลาก5ลงมานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ได้แล้วครับ เราก็ได้ละ45จำไว้เลยนะครับเวลาหารครับห้ามลืมเลยนะครูสอนไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับลบแล้วลากลบแล้วลากนะครับจำให้ขึ้นใจเลยลบแล้วลากลบแล้วลากนะครับจนหมดตัวเลขนะครับเราก็จะหยุดในทันทีนะครับซึ่งตรงนี้ก็ถึง เลขสุดท้ายแล้วคือเราลากตัวสุดท้ายลงมาแล้วคราวนี้เราคูณครับ5อะไรได้45ครับ มีไหมครับ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดได้ยังเอ่ย59นะครับเราก็ได้คำตอบแล้ว59 45นั่นเองครับ เพราะนั้นคำตอบก็เหลือ0นี่ไงครับ พอลบแล้ว เห็นไหมครับไม่เหลือเศษเนี่ยครับคือการหารลงตัวครับพอเราหารตัวสุดท้ายเสร็จแล้ว คำตอบจะเหลือ0ทันทีคำตอบที่เราลบเนี่ยครับมันจะคือ0นะครับ มันจะคือ0มันคือมันไม่มีเศษเพราะนั้นคำตอบในข้อนี้ครับเวลาตอบเรา0ไม่ตอบไหม ไม่ใช่นะครับคำตอบเราอยู่ด้านบนนี้ครับ109นะครับเพราะนั้นเราก็ได้คำตอบและ การหารข้อนี้ของเราก็คำตอบคือ109นะครับ โอเคไหมครับพอจำได้ไหมยังลบแล้วลากนะครับท่องให้ขึ้นใจเลยนะครับนักเรียน อ่ะมาดูทางด้านการตั้งหารสั้นก็เหมือนกับเมื่อกี้แหละครับแต่ว่าเราเครื่องหมายทำไมครับจากที่อยู่ด้านบนเห็นไหมครับลงมาอยู่ด้านล่างเห็นแล้วไหมครับเวลาหารก็เหมือนกันครับหารเหมือนกันเลยแต่เวลา การหารสั้นมันจะเร็ว เร็วนะครับแต่ว่าความผิดพลาดต้องระวังครับเราต้องคิดบางทีต้องคิดในหัวเลยนะครับต้องคิดในหัวเลยนะการทดลงทดเลขต้องไปคิดในหัวเลยครับอ่ะอย่างไรครับมาดูครับ อ่ะเราก็เริ่มหารกันเลย5อะไรได้5คราวนี้เราเมื่อกี้เห็นไหมครับเครื่องหมายหารอยู่ข้างบนคำตอบก็อยู่ข้างบนเห็นไหมครับคราวนี้เครื่องหมายหารอยู่ข้างล่างคำตอบก็อยู่ข้างล่างเหมือนกันครับอ่ะเราก็ต้องหารทีละตัวเลยครับ5ก็คืออ่ะเดี๋ยวกูย้อนกลับให้ก่อนนะ เราก็จะต้องมาใส่ตรงนี้แหละครับบรรทัดนี้แหละครับก็คือจากเมื่อกี้ครับที่เราใส่ด้านบน5ไปหาร515นะครับ เหมือนกันเมื่อกี้เราเริ่มหารคำตอบเราอยู่ตรงนี้ถูกไหมครับ515ถูกไหมอย่างนี้ถูกไหมอันนี้ก็เหมือนกันแค่ ตีลังกากลับลงมานะครับก็คือคำตอบก็จะอยู่ด้านล่างนี้เลยครับก็คือไล่ไปเหมือนเดิม5คูณเลยได้5 5อะไรครับ515เห็นไหมครับ5คูณ1ได้5อ่ะหมดแล้วเพราะฉะนั้นตัวนี้หมดแล้ว หมดแล้วไม่คิด ต่อไปมาคูณ4 5คูณเลยได้4มีไหมไม่มีก็เลยเป็น0พอ0ปุ๊บก็เราจะไปรวบ2ตัวนี้เลยครับ เราเลยเอา4เนี่ยไปทดตรงนี้เพราะอะไรเพราะจะได้รู้ว่าเราไม่ได้หารแค่5นะมันมีจำนวนที่เหลืออยู่ที่เราหารไม่ได้คือ4เราจะต้องไปเติมตัวต่อไปนะครับให้เป็น45นะครับ อ่ะ45เพราะนั้นเราก็หารซิว่า5อะไรที่45 5 9 45เห็นไหมครับการหารสั้นมันจะไวแต่ว่าความผิดพลาดถ้าเราไม่รอบคอบมันเกิดขึ้นแน่นอนครับซึ่งให้นักเรียนนะครับ ฝึกบ่อยๆนะเราจะได้เก่งนะในการตั้งหารสั้นมันจะไวนะครับไวแต่ว่ามันจะต้องใช้ความรอบคอบเข้ามาด้วยนะครับนักเรียน ซึ่งคำตอบมันก็จะเหมือนกันแน่นอนครับเพราะมันเป็นการหารเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปข้อต่อไปเลยดีกว่าครับ โอเคในข้อนี้ครับก็เพิ่มความยากขึ้นมาตัวเลขที่ยากขึ้นนะครับ ก็คืออันนี้จะเป็นการหารแบบไม่ลงตัวนะครับไม่ลงตัวก็คือเวลาหารแล้วจะเหลืออะไรครับจะเหลือเศษนั่นเองครับ ประโยชน์อ่ะกลับไปที่โจทย์ก่อนเนาะ อ่ะสวนส้มแห่งหนึ่งมีส้มเท่าไหร่ครับ785กิโลกรัมถ้าสวนส้มนำส้มใส่ถุงถุงละนะถุงละ9กิโลกรัมจะจัดส้มได้ทั้งหมดกี่ถุงและเหลือส้มกี่กิโลกรัมนะครับ จากโจทย์นี้นะครับ เราก็เห็นแล้วครับ จากโจทย์นี้เราก็เห็นไหม ก็คือ มีส้มอยู่กองหนึ่ง เนี่ยครูให้เป็นกองหนึ่งเลยมีส้มอยู่กอง เอาไปใส่ถุงเห็นไหมแบ่งออกไปถุงละจะมีคำว่าอะไรเวลาหารครับถุงละเท่าเท่ากันเห็นไหมอันนี้มันเท่ากันไหมถุงละ9กิโลกรัมถุงละ คำตอบคือ mark การหารคือ mark เลยว่าถุงละ9ถุงก็คือใส่ถุงละ9ไปใส่10ได้ไหมไม่ได้เพราะว่าโจทย์กำหนดไปแล้วว่าถุงละ9ก็คือต้องเอา9ไปหารนั่นเองครับไปหารจำนวนส้มที่มีเราก็จะได้ ทั้งหมดกี่ถุงและเหลืออีกกี่ลูกนะครับซึ่งจากโจทย์ก็รู้แล้วว่าไม่ลงตัวแน่นอนนะครับเพราะว่าได้กี่ถุงแล้วยังมาเหลือเศษอีกนะครับอ่ะเราลองไปหารทั้งสองวิธีของเราเลยครับทั้งหารยาวและหารสั้นนะครับนักเรียน อ่ะ เขียนประโยคสัญลักษณ์กันเลยครับ785หารด้วย9นะครับเราจะมาเรียนการหารยาวเลยก็ใส่เครื่องหมายที่เราคุ้นเคยเลยครับ785หารด้วย9นะครับหารแล้วก็หารไล่จากหน้าไปหลังเลยครับ9หาร7ได้ไหมครับไม่ได้นะครับ919เกินแล้วเพราะนั้นพอละเกินถ้า91เกินแล้วเนี่ยต้องไปใช้0นะครับ ซึ่งก็เป็น9คูณ ก็เราก็ถ้าเป็นจำนวนแรกเราไม่ต้องใส่ให้เสียเวลานะครับอ่ะเดี๋ยวครูจะย้อนให้ดูนะครับ นักเรียนจะมาใส่0ตรงนี้ไหม เป็น9คูณ0ได้0ลบกันเหลือ7ลบแล้วลาก8ลงมา ปึ๊บ ตรงนี้นะครับนักเรียนไม่ต้องมาทำให้เปลืองนะครับเปลืองพื้นที่ซึ่งสุดท้ายมันก็จะเป็น78เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเฉพาะตัวแรกหารไม่ได้นะไม่ใช่หารไม่ได้ตัวแรกนะครับจำนวนนั้นคูณ1แล้วยังมันเกินไปเนี่ยให้นักเรียนสามารถรวบไปเป็น2ตัวได้เลยครับเราจะได้ไม่ต้องเสียพื้นที่ตรงนี้ด้วยครับเราจะได้ใช้ กระดาษให้น้อยลงด้วยนะครับเราก็รวบไปเลยครับเป็นไปหาร78เลยครับนักเรียน อ่ะ78 9อะไรได้7ใกล้ได้78หรือใกล้เคียงครับอ่ะลองคิดครับท่องให้9เร็ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ได้ยังเอ่ย9 8 72นะครับก็ได้9 8 72อ่ะพอได้72ก็เอามาทำไมครับลบกันพอได้9 8 72พอใส่เสร็จแล้วก็ลบ เลยครับอ่ะคำตอบลบคือ6นะครับเห็นไหมครับ8ลบ2แล้ว6พอลบแล้ว ลาก5ลงมานะครับลบแล้วลากนะครับนักเรียนก็ลาก5ลงมาอ่ะก็จะเป็น65 9อะไรได้65หรือใกล้เคียงครับ ได้อะไรครับนักเรียน คำตอบก็คือ9 7 63ก็ได้คำตอบ9 7ตัวที่เราท่องนะครับไปไว้ด้านบนนะครับส่วนผลที่เราคูณนะครับมาใส่ด้านล่างนะก็ได้แล้วลบกันเหลือ2นะครับก็เห็นไหมครับตรงนี้ไม่มีตัวให้ลากและลบและไม่มีตัวให้ลากก็คือเสร็จแล้วนะครับเราจะสิ้นสุดแค่นี้นะครับซึ่งคำตอบเราก็จะได้เป็น ได้87ถุง เศษ2ก็เหลือส้มอีก2ผลนะครับ นะครับนี่ก็จะได้87หาร2 87เศษ2นะครับคำตอบคือได้87ถุงเหลือเศษอีก2ลูกนะครับ เราไปดูทางด้านการตั้งหารยาวมั่งครับไอ้ตั้งหารสั้นมั่งนะ เราหารยาวแล้วเราก็มาหารสั้นครับซึ่งตรงนี้ครับตั้งใจดูนะครับก็เหมือนเดิมครับนักเรียนก็ตั้งแต่รูปหารเราจะอยู่ด้านล่างก็ต้องหารทีละตัวครับ หาร เหมือนกันเลย9 1 9เกิน7เพราะนั้นรวบไปเลยนักเรียนรวบไปนี่เลยครับ รวบไป2ตัวเลย9อะไรได้78 9 8 72 72เนี่ยเราต้องท่องแล้ว เรานับก็ได้ครับ9 8 72นับไปหา78นะครับ9 8 72 72ไปหา78คือ6เพราะนั้นก็เอา6เนี่ยไปทดตัวต่อไป ก็คือลบแล้วเหลือ6อะไรครับก็ไปทดตัวต่อไป6เป็น65นักเรียนก็หาร9เลย65 9 9 9 9 7 63ถูกไหมครับ9 7 63พอนั้น63เหลือเศษ2เราก็ต้องมาเขียนว่าเศษ2นะครับต่อเข้ามานะครับ เพราะว่า เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเห็นไหมครับ เพราะว่ามันมีเศษนักเรียนก็ต้องมาใส่ให้เรียบร้อยนะครับมาใส่เศษ2นะครับครับเพราะฉะนั้นนักเรียนก็จะได้นะครับก็คือเหมือนกันเลยคำตอบเหมือนกันเลยนะครับจะเหมือนกันเลยแต่เวลาทำนักเรียนห้ามนะห้ามโกงครูนะครับนักเรียนเขียนทดมาด้วยนะเวลามีเศษอะไรเห็นไหมครูยังไปเขียนทดไว้เลยนะครับนักเรียนอย่าลืมไปทดไว้นะครับจะได้ดูว่านักเรียนนี้เข้าใจหรือไม่เข้าใจนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในงานสัปดาห์นี้นะครับครูก็จะให้นักเรียนนะครับทำลงในหนังสือแบบฝึกหัดนะครับงานสัปดาห์ที่15นะครับวันที่6ถึงวันที่10สิงหาคมนะครับทำหน้าที่64ถึง66ครับแล้วก็วันนี้ครูก็ขอตัวไปก่อนนะครับแล้วเราพบกันสัปดาห์หน้าสัปดาห์นี้สวัสดีครับ